วันนี้เอิงเอยจะทำอะไรคะ
ไอต
ไอิติมไอเอยเพิ่งซื้อไอติมมานะคะไอติมรสอะไรลูก
ม เห็นไหม ไม่รู้
รสอะไรเดี๋ยวคุณแม่ดูซิมันเป็นรูปอะไรอ่ะมันเป็นรูปอะไรอ่ะ
รสสตรอเบอรี่ เป็นรูปสตรอเบอร์
Octopus
ใช่ค่ะ
Octopus คืออะไรคะ
ไอติม
ไอติม Octopus ไอติมปลาหมึกลองแกะซิแกะได้ไหม อุ้ยระวังนะลูก ได้ไหมคะ แกะก็ออกแรง จะได้กินไหมเนี่ย จะได้กินไหมเนาะวันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เหรอคุณแม่แกะให้นะคะ ได้แล้วสีอะไรคะ
สีฟ้ากับสีชมพู
โอ้ ไหนดูซิทำไมมันไม่เห็นเป็นออคโทปัสเลย ทำไมมันไม่เห็นงอนงอมแบบนี้เลยอะ ไหนเอยมันเป็นมันงอไหมเนี่ยตรงเนี้ยไม่เห็น
มี
ไหนอะดูซิ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ที่มันงองอเนี่ยงององอไหม เอยมันงอไหมไหนลองสิแกะได้ปะ
ไม่ได้
อ้าวไม่ได้ โหไม่เป็นแบบนี้เลย อร่อยไหมลูก เป็นไงรสชาติบอกหน่อย
เย็น
เย็นหวานไหม
หวาน
ชอบไหมคะ
ชอบ
โอเคงั้นเอยขอตัวไปกินไอติมต่อแล้วนะบ๊ายบาย โอ้หยดแล้วหยดแล้วรีบเร็วรีบเร็วรีบเร็ว ผม เอาผมออกหน่อย กิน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  ว้าหยดหมดแล้ว หยดหยดหยดเต็มคางเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีทำไงดีอ๋อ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 โอ้โอ้โอ้ โอ้โหกินไอติมต้องเต้นขนาดนี้เชียว อร่อยอร่อยมาก โอ้โหโอ้โอ้โอ้ ไอติมอร่อย อ่ะอ่ะเออเอวเอวเอวมาเออเอออ่ะ ขนาดนี้เลยเหรอ